สวัสดีค่ะ วันทีมสวทของเรานะคะ ไปพบกับการดำเนินการของการต่อยอด Active Learning ด้วยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษาเช่นเคยนะคะ แต่ที่น่าสนใจเป็นที่สพป.เชียงรายเขต1โรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง ก็ดำเนินการอย่างเป็นระบบตั้งแต่ในระดับเขตพื้นที่ผ่านผอ.หนุนเสริมของเรานำไปสู่การขยายผลให้กับโรงเรียนเครือข่ายได้อย่างน่าสนใจในวันนี้โรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งจะพาเราไปที่แหล่งเรียนรู้ที่เป็นปราชญ์ชุมชนปราชญ์ชาวบ้านในการทำเครื่องปั้นดินเผาดอยดินแดงซึ่งสามารถบูรณาการได้7กลุ่มสาระโดยให้นักเรียนได้เรียนรู้จากฐาน4ฐานการเรียนรู้ตั้งแต่ความเป็นมาจนนักเรียนสามารถทำเครื่องปั้นดินเผาในภาชนะต่างๆได้สิ่งที่เห็นถึงความแตกต่างคือเมื่อนักเรียนเข้าไปเรียนรู้ได้ลงมือปฏิบัติจริงมีคำถามจากเด็กตัวน้อยกับปราชญ์ชาวบ้านที่ยินดีให้ความรู้ให้แนวทางให้เทคนิคต่างๆในการปฏิบัติกับนักเรียนด้วยความเต็มใจและภูมิใจที่นักเรียนได้เข้ามาเรียนรู้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยเป็นการสร้างคุณค่าที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นของตนเองรวมทั้งความรู้การปฏิบัติจากตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ติดตัวนักเรียนไปเป็นภาพความทรงจำที่ดีตลอดไปแล้วก็จะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้วันทีม OBEC นะครับได้มาอยู่พร้อมกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับกับสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเชียงรายเขต1นะครับซึ่งมีการขับเคลื่อนการใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning บูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษาได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนอนุบาลนางแลนะครับซึ่งมีแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นก็คือ เครื่องปั้นดินเผาดอยดินแดงนะครับซึ่งโรงเรียนสามารถที่จะใช้แหล่งเรียนรู้เหล่านี้นะครับจัดการเรียนการสอนโดยมีการบูรณาการ หลักสูตรสถานศึกษาได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับซึ่งท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเชียงรายเขต1กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนางแลได้อยู่กับพวกเราที่นี่นะครับแล้วเราจะไปดูกันนะครับว่า ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยบูรณาการแหล่งเรียนรู้นี้กับการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนอย่างไรนะครับเชิญชมครับ
ครับสวัสดีครับสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเชียงรายเขต1เห็นความสำคัญของการจัดการเรียนการสอน Active Learning จึงได้บูรณาการเข้ากับหลักสูตรท้องถิ่นกับสถานศึกษาโดยเรามีโรงเรียนในสังกัด 20 โรงเรียนนำร่องหลักสูตรท้องถิ่นบูรณาการในวิชาประวัติศาสตร์เพื่อเรียนรู้เติมเต็มในด้านความรักความห่วงแหนให้กับผู้เรียน นะครับวันนี้20 โรงเรียนเราจะต่อยอดให้ครบจำนวน 101 โรงเรียนในโอกาสต่อไปครับ
โรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งได้ดำเนินการจากการร่วมมือกันของครูผู้สอนในการสืบค้นหาแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียนที่สามารถบูรณาการ กับหลักสูตรสถานศึกษาได้ ซึ่งจากการดำเนินการของโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้มีการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงจากแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เพื่อให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะครูณัฐรี ตุ่นแก้ว ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลนางแล ในนามหัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ ก็ได้ร่วมกับคณะครูนะคะได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้บูรณาการ ซึ่งใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นนะคะเข้ามาเป็นธีมในการจัด บูรณาการระหว่างกลุ่มสาระนะคะที่ นำมาสอนเด็กและมีการออกแบบหน่วยที่นำตัวชี้วัดที่มีเนื้อหาสาระที่ ใกล้เคียงกันนะคะตัวชี้วัดทั้งปลายทางระหว่าง
วันนี้ทางโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งได้นำนักเรียนมาเรียนรู้ในหน่วยเยือนถิ่นดอยดินแดงนะคะกับท่านวิทยากรปราชญ์ชาวบ้านคืออาจารย์สมรักปันติบุญนะคะ ซึ่งเราได้ออกแบบหน่วยเป็นฐานการเรียนรู้4ฐานด้วยกันนะคะฐานการเรียนรู้ที่1จุดประกายความคิดนะคะฐานนี้เป็นฐานที่เราจัดขึ้นที่โรงเรียนเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนสนใจเนื้อหาที่จะเรียน สำหรับวันนี้นะคะที่นำนักเรียนมาแหล่งเรียนรู้จะเป็นการเรียนรู้ในฐานที่2จนถึงฐานที่4นะคะฐานที่2ก็คือฐานวิทย์สร้างสรรค์นะคะวันนี้นักเรียนก็จะได้ เรียนรู้ คุณสมบัติของดินวิธีการเตรียมดินสำหรับการปั้นนะคะโดยรับฟังการบรรยายจากท่านวิทยากรคืออาจารย์สมรักปันติบุญนะคะ จากนั้นก็มีฐานที่3นะคะนักเรียนจะได้ ชมนะคะผลงานของท่านอาจารย์สมรักและได้ชมการสาธิตการปั้นจากวิทยากรนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการฝึกปฏิบัติจริงในการปั้นโดยนักเรียนจะได้ลงมือการปั้น ภาชนะต่างๆนะคะ เช่นแจกัน ถ้วยกาแฟนะคะ หลังจากที่ได้เรียนรู้กับวิทยากรในการปั้น ต่างๆแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ฐานที่ 4 คือฐานสรุปองค์ความรู้นะคะ ตรงนี้นักเรียนก็จะได้สะท้อนผลการเรียนรู้นะคะว่ามาแหล่งเรียนรู้ในวันนี้ได้อะไรจาก การมา พิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาดอยดินแดงแห่งนี้นะคะ โดยออกมานำเสนอผลงาน กำหนด ชิ้นงานรวบยอดแล้วก็ จัดทำเป็นแผนภาพความคิดนะคะกำหนดหลักฐานแสดงผลการเรียนรู้ เพื่อให้ครูผู้สอนทั้ง 7 กลุ่มสาระนะคะได้ประเมิน ผลการวัดผลประเมินผลนะคะเพื่อลดความซ้ำซ้อนของเนื้อหาลดภาระงาน เรียนน้อยแต่ได้มากนะคะผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนรู้มากค่ะวันนี้นักเรียนสนุกมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายราชภูมิธงชัยนะครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ อยู่โรงเรียนอนุบาลโรงแรมบ้านทุ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมายาวีใจวงศ์ค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งค่ะ
ก็วันนี้นะครับเราก็ได้มาที่พิพิธภัณฑ์ดอยดินแดงนะครับ ก็ รู้สึกได้ความรู้เกี่ยวกับในด้านของ เกี่ยวกับประวัติของ ผู้ก่อตั้งนะครับ อย่างอาจารย์สมรักษ์นะครับ เป็นผู้ที่ได้ทำเครื่องปั้นดินเผานะครับ ที่มีทรงเป็นรูปเลขาคณิต และก็ได้ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องด้านศิลปะนะครับ ก็อยากรู้สึกกล่าวขอบคุณนะครับ
ความรู้สึกหนูก็คือดีใจและตื่นเต้นมากค่ะ หนูอยากจะได้มาที่นี่อีกรอบ แล้วก็เป็นถือว่าเปิดประสบการณ์ที่ได้มาที่นี่ครั้งแรกค่ะ แล้วก็อาจารย์สมรักได้สอนปั้นต่างๆ แล้วก็เสียสละเวลามาสอนพวกเราในการปั้นดินปั้นรูปทรงต่างๆค่ะ แล้วก็หนูมีความตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ถ้าได้มาอีกรอบก็คืออยากจะกลับมาอีกรอบค่ะ
ขอบคุณครับ
คิดว่าทุกท่านคงได้เห็นตัวอย่างของการใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้โดยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้กับหลักสูตรสถานศึกษาได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับของโรงเรียนอนุบาลนางแลโดยใช้ เครื่องปั้นดินเผาดอยดินแดงนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในกระบวนการจัดกิจกรรมของคุณครูในโรงเรียนมีการวางเป้าหมายของการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นไว้อย่างเป็นระบบแล้วก็มีการออกแบบกิจกรรมโดยใช้คุณครูในโรงเรียนทุกท่านนะครับมาออกแบบการจัดกิจกรรมแล้วเราพบว่าการจัดกิจกรรมของคุณครูมีการกำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วก็ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการนำเสนอในการพูดคุยกับวิทยากรท้องถิ่นก็คือท่านปราชญ์ชาวบ้านซึ่งเป็นเจ้าของแหล่งเรียนรู้ที่นี่นะครับแล้วเราก็พบว่าสิ่งต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้นสะท้อนให้เห็นว่าเด็กที่ร่วมกิจกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นมีความรักมีความภาคภูมิใจ เข้าใจในเนื้อหากิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ และก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมอย่างชัดเจนนะครับ และก็สิ่งสุดท้ายเราจะเห็นจากการประเมินผลของโรงเรียนนี้นะครับพบว่ามีการลดภาระของคุณครูโดยใช้ชิ้นงานหรือผลงานของนักเรียน สามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินหรือประเมินผลผู้เรียน โดยใช้จากชิ้นงานหรือโครงงานที่เด็กเข้าร่วมในกิจกรรมนะครับ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรงเรียนอื่น ๆ ก็สามารถจะศึกษาต้นแบบหรือแนวทางการจัดกิจกรรมของโรงเรียนอนุบาลนางแลนะครับ สามารถที่จะนำไปต่อยอดหรือใช้เป็นต้นแบบในการศึกษาผลการเรียนรู้ครั้งนี้ได้ ขอบคุณมากครับ